ห้า ฉักละวรรค หมวดว่าด้วยอายตนะหกประการ หนึ่ง อทันตะ อคุตตสูตร ว่าด้วยการไม่ฝึก ไม่คุ้มครองอายตนะ เก้าสิบสี่ เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะหกประการนี้ ที่บุคคลไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่รักษา ไม่สำรวมแล้ว ย่อมนำทุกข์ มีประมาณยิ่งมาให้ ผัสสายตนะหกประการมีอะไรบ้าง คือหนึ่ง ผัสสายตนะคือจักขุที่บุคคลไม่ฝึก ไม่คุ้มครอง ไม่รักษา ไม่สำรวมแล้ว ย่อมนำทุกข์มีประมาณยิ่งมาให้ สี่ ผัสสายตนะคือชิวหาที่บุคคลไม่ฝึก ไม่คุ้มครอง ไม่รักษา ไม่สำรวมแล้ว ย่อมนำทุกข์ที่มีประมาณมาให้ หก ผัสสายตนะคือมโนที่บุคคลไม่ฝึก ไม่คุ้มครอง ไม่รักษา ไม่สำรวมแล้ว ย่อมนำทุกข์มีประมาณยิ่งมาให้ ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะหกประการนี้แล ที่บุคคลไม่ฝึกไม่คุ้มครองไม่รักษา ไม่สำรวมแล้วย่อมนำทุกข์มีประมาณยิ่งมาให้ ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะหกประการนี้ ที่บุคคลฝึกดีคุ้มครองดีรักษาดี สำรวมดีแล้วย่อมนำสุขมีประมาณยิ่งมาให้ ผัสสายตนะหกประการอะไรบ้าง คือหนึ่ง ผัสสายตนะคือจักขุที่บุคคลฝึกดี คุ้มครองดี รักษาดี สำรวมดีแล้ว ย่อมนำสุขมีประมาณยิ่งมาให้ สี่ ผัสสายตนะคือชิวหาที่บุคคลฝึกดี คุ้มครองดี รักษาดี สำรวมดีแล้ว ย่อมนำสุขมีประมาณยิ่งมาให้ หก ผัสสายตนะคือมโนที่บุคคลฝึกดี คุ้มครองดี รักษาดี สำรวมดีแล้ว ย่อมนำสุขมีประมาณยิ่งมาให้ ภิกษุทั้งหลาย ผัสสายตนะหกประการนี้แลที่บุคคลฝึกดี คุ้มครองดีรักษาดี สำรวมดีแล้วย่อมนำสุขยิ่งมาให้ พระผู้มีพระภาคผู้สุคตศาสดาได้ตรัสเวยากรณภาสิทธินี้แล้ว จึงตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ไม่สำรวมผัสสายตนะหกประการนั้นแล ในอายตนะหกประการใด ย่อมประสบความทุกข์ ส่วนบุคคลเหล่าใดได้สำรวมอายตนะหกประการนั้น บุคคลเหล่านั้นมีศรัทธาเป็นเพื่อน เป็นผู้ไม่ชุ่มด้วยราคะอยู่ บุคคลเห็นรูปที่น่าชอบใจ หรือเห็นรูปที่ไม่น่าชอบใจแล้ว พึงบรรเทาทางของราคะในรูปที่น่าพอใจ และไม่พึงเสียใจว่ารูปของเราไม่น่ารัก และพึงบรรเทาความไม่ชอบใจในเสียงที่ไม่น่ารัก และไม่พึงเสียใจว่าเสียงของเราไม่น่ารัก ได้ดมกลิ่นหอมที่น่าชอบใจ และได้ดมกลิ่นเหม็นที่ไม่น่าชอบใจแล้ว พึงบรรเทาความหงุดหงิดในกลิ่นที่ไม่น่าชอบใจ และไม่พึงพอใจในกลิ่นที่น่าชอบใจ ได้ลิ้มรสที่ไม่อร่อยและอร่อย และลิ้มรสที่ไม่อร่อยในบางคราวแล้ว ไม่พึงติดใจลิ้มรสที่อร่อย และไม่ควรยินร้ายในรสที่ไม่อร่อย ถูกผัสสะที่เป็นสุขกระทบแล้วไม่พึงมัวเมา แม้ถูกผัสสะที่เป็นทุกข์กระทบแล้วก็ไม่พึงหวั่นไหว ควรวางเฉยผัสสะทั้งสอง ทั้งที่เป็นสุขและเป็นทุกข์ ไม่ควรยินดี ไม่ควรยินร้ายกับผัสสะอะไรอะไร นรชนทั้งหลายผู้ต่ำทราม มีปปัญจะสัญญา ความหมายรู้ในกิเลสเครื่องเนิ่นช้า ปรุงแต่งอยู่ เป็นสัตว์ที่มีสัญญา วนเวียนอยู่ ก็บุคคลบรรเทาใจที่อาศัยเรือนห้าทั้งปวงแล้ว ย่อมเปลี่ยนจิตให้ประกอบด้วยเนกขัมมะ ในการใดที่บุคคลอบรมใจดีแล้ว ในอารมณ์หกประการนี้ ในการนั้นจิตของเขาถูกสุขสัมผัสหรือทุกขสัมผัสกระทบแล้ว ย่อมไม่หวั่นไหวในที่ไหนๆ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายครอบงำราคะและโทสะได้แล้ว ย่อมเป็นผู้ถึงจุดจบ แห่งความเกิดและความตาย อทันตะอคุตตสูตรที่หนึ่งจบ สอง มลุกยะปุตตสูตรว่าด้วยพระมลุกยะบุตร เก้าสิบห้า ครั้งนั้น ท่านพระมาลุกยะบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อ ซึ่งข้าพระองค์ได้ฟังแล้วจะพึงหลีกออกไปอยู่คนเดียวไม่ประมาท มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่เถิด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า มาลุกยบุตร ในการขอโอวาทของเธอนี้ ในบัดนี้เราจะบอกพวกภิกษุหนุ่มอย่างไรว่าเธอเป็นภิกษุผู้ชรา สูงอายุเป็นผู้เฒ่าล่วงกาลมามากผ่านวัยมามาก ขอโอวาทโดยย่อ ท่านมาลุกยบุตรกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เป็นผู้ชรา สูงอายุเป็นผู้เฒ่าล่วงกาลมามาก ผ่านวัยมามากก็จริง ถึงกระนั้นขอพระผู้มีพระภาคผู้สุคตโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อเถิด ทำอย่างไรข้าพระองค์จะพึงรู้ทั่วเนื้อความแห่งพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค พึงเป็นผู้สืบต่อพระภาสิทธิ์ของพระผู้มีพระภาค มาลุกยบุตร เธอเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร รูปที่จะพึงรู้แจ้งทางตาเหล่าใดเธอไม่ได้เห็น ไม่เคยเห็นแล้วย่อมไม่เห็น ว่าเราพึงเห็น ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจกำหนัด หรือรักใคร่ในรูปเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า เสียงที่พึงรู้แจ้งทางหูเหล่าใด เธอไม่ได้ฟัง ไม่เคยฟังแล้ว ย่อมไม่ฟัง ทั้งการกำหนดว่าเรา พึงฟัง ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจกำหนัด หรือรักใคร่ในเสียงเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า กลิ่นที่พึงรู้แจ้งทางจมูกเหล่าใด เธอไม่ได้ดม ไม่เคยดมแล้ว ย่อมไม่ดม ทั้งการกำหนดว่าเราพึงดม ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจกำหนัดหรือรักใคร่ในกลิ่นเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า รสที่พึงรู้แจ้งทางลิ้นเหล่าใด เธอไม่ได้ลิ้มไม่เคยลิ้ม ย่อมไม่ลิ้ม ทั้งการกำหนดว่าเราพึงลิ้ม ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจ กำหนัด หรือรักใคร่ในรสเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า โผฏฐัพพะที่พึงรู้แจ้งทางกายเหล่าใด เธอไม่ถูกต้อง ไม่เคยถูกต้อง ย่อมไม่ถูกต้อง ทั้งการกำหนดว่า เราพึงถูกต้อง ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจกำหนัด หรือรักใคร่ในโผฏฐัพพะเหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า ธรรมารมณ์ที่พึงรู้แจ้งทางใจเหล่าใด เธอไม่รู้แจ้งไม่เคยรู้แจ้งแล้ว ย่อมไม่รู้แจ้ง ทั้งการกำหนดว่าเราพึงรู้แจ้ง ก็ไม่มีแก่เธอ เธอจะมีความพอใจกำหนัด หรือรักใคร่ในธรรมารมณ์เหล่านั้นหรือ ไม่มีเลยพระพุทธเจ้าข้า มาลุกยบุตร บรรดาธรรมเหล่านี้ คือรูปที่เธอเห็น เสียงที่เธอฟัง อารมณ์ที่เธอทราบ และธรรมที่พึงรู้แจ้ง ในรูปที่เห็นประจักษ์เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็น ในเสียงที่ฟังสักแต่เป็นเพียงว่าฟัง ในอารมณ์ที่ทราบ จักเป็นเพียงสักแต่ว่าทราบ ในธรรมที่รู้แจ้ง จักเป็นเพียงสักแต่ว่ารู้แจ้ง เมื่อใดบรรดาธรรมทั้งหลาย คือรูปที่เธอเห็น เสียงที่เธอฟัง อารมณ์ที่เธอทราบ และธรรมที่พึงรู้แจ้ง ในรูปที่เห็นจักเป็นเพียงสักแต่ว่าเห็น ในเสียงที่ฟังจักเป็นเพียงแต่ว่าฟัง ในอารมณ์ที่ทราบจักเป็นเพียงแต่ว่าทราบ ในธรรมที่รู้แจ้งจักเป็นเพียงสักว่ารู้แจ้ง เมื่อนั้นเธอจักไม่ถูกสิ่งนั้นครอบงำ เมื่อใดเธอจักไม่ถูกสิ่งนั้นครอบงำ เมื่อนั้นเธอจักไม่พัวพันในสิ่งนั้น เมื่อใดเธอจักไม่พัวพันในสิ่งนั้น เมื่อนั้นเธอจักไม่มีในโลกนี้ ไม่มีในโลกอื่น ไม่มีระหว่างโลกทั้งสอง นี้เป็นที่สุดแห่งทุกข์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์รู้ทั่วถึงความแห่งธรรม ที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดงแล้ว อย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้ว่า เพราะเห็นรูปจึงหลงลืมสติ เมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น ทั้งติดในอารมณ์นั้นอยู่ เวทนาที่เกิดจากรูปจำนวนมากก็เจริญแก่เขา และจิตของเขาก็ถูกอภิชฌาและวิหิงสาเข้าไปกระทบ เมื่อเขาสั่งสมทุกข์อยู่อย่างนี้ บัณฑิตกล่าวว่ายังห่างไกลนิพพาน เพราะฟังเสียงจึงหลงลืมสติ เมื่อใส่ใจนิมิตที่น่ารัก ก็มีจิตกำหนัดเสวยอารมณ์นั้น